ทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสมองพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องอะ เปิดภาพมาก็ยังอยู่เรือนคือเก่าเลยพี่น้องกับน้องเอ้ยความดื้อของเพิ่นอ้าย มื้อนี้อากาศเย็นเย็นหนาวหนาวฝนตกแต่เช้าพู้นสบายดีเด้อลูกสบายดีอะมากินข้าวเด้อมื้อนี้เนาะกินข้าวเพิ่นหากะตื่นนอนคือเก่าพี่น้องเนาะ ขุบเอาอยู่พี่น้องเอ้ยไปลูกมามื้อนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเนาะใกล้สิฮอดฤดูหนาวแล้วฝนตกพี่น้องอย่าดื้อลูกอย่าดื้อบ่ดื้อเก่าคือเดิมพี่น้องอยู่เรือนชานเก่าก็น้องเติบลูกน้องไปไว้ไสฝนตกมื้อนี้ก็สิบ่ได้ไปบ่แดดเลยเนาะแต่น้องเติบเป็นหวัดอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็บ่อาบน้ำหนาวหวัดล้างตัวนอนอ้ามเก่งเลยกันนะพี่น้องเบิดบ่พี่น้องเดี๋ยวเต็มจอกมันยังคือใส่จอกเนาะพอตีเขาแหละดูดูตีเขาแหละไปตรวจแล้วมันนอนอ้ามอ่ะกว้างเจิมจ้ะฮะเจิมเจิมจ้ะอาบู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 อ่าอ่าอาลูกอาอากว้างลูกอากว้างอาไว้อาอาลูกอาอาลูกไว้อาอาอา อ่าเอากวางอ่าอ่าลูกอ่า เออเก่งอะไร เก่งอะไรเขาเก่งอะไร เจ้าเก่งอะไร ส่งเป็นหลาย อ่าเอาเอาอ่ะกว้างอ่ะกว้าง เอาหูเขาตาแล้วบัดนี้อ่าลูกอ่าโบ ลูกอัมโบ อัมโบ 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 แชร์อัมโบดิแชร์อัมโบดิอัมโบ แมวเหงาบ่ แมวเหงา ลูกอะ แมวเหงาบ่ลูกอะแมวเหงาอะ แมวเหงาลูกอ่า เก่งอะไรกรรมการ เก่งอะไร เออ ส่งจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อันนี้นะ ตอบไป อ้า มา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  อากาศหนาวเริ่มหนาว หนาวหนาว นอนอยู่ในห้องเนาะ อ่า อาโบเอ้ยอ่ะ อาโบอาโบ บริบริ เปื้อน บ่บ่บ่กัดกัด ดัง เบิดบ่นอนเจาะว่าอี หลีกลายอีมาชื่อมา อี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  อ่า ใส่ใส่อ่ะดูอ่ะ อ่า เดี๋ยวอ่าใช่ไหมไม่ปล่อยไปอ่ะแม่ปล่อยไปกินข้าวข้าวก่อน แม่ปล่อยให้เล่นนะ อ่าไปไปเลยจ้ะ ไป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  ตาย ไปไป บ๊ายบาย บ๊ายบายมามากินข้าวมาบันนี้มา มากินข้าวมามาลูกมา อ่า ตามตาม แมวเหงา แมวเหงาสิแมวเหงาเดี๋ยวก็กิน อืมเบิดเป็น ง่ายจ้ะ เนี่ยบ่ให้กินน่ะตีจะได้ นำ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 จำ ติ้ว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  ติ้วติ้ว เก่ง ติ้วไหมมั้ยติ้วติ้วติ้ว เออ ไปเที่ยวบ่ได้เลย หนาวแม่พาไปเที่ยวบ่ได้ จักไปบ่ได้ อ่า ก่อนนะ โอ้ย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  เขาดังหมดเลย เขาเลยเขาเลยอ่ะ อ่าพาไปเขาเลย อ่าเปิดไปนะ งอแง ติ้ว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  อัมบู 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 อัมบูอัมบู อ่า น้ำน้ำน้ำอัมบู แกไปลวก เอาไปเนี่ย ติ้ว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  อัมเอ้ยเอ้ย กินที่ลูก กันไป เรือสิเปิ้นเบิดจอดก็บ่ได้เงินง่าย อ่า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  อ่า อัมเอ้ย เอาบูมาแล้วเอาบูมาแล้ว บูมาแล้ว บูมาแล้วเอาบูปะ อ่า เอาบูมาแล้วลูก เบิ่งเอาบูปะแม่ไปเบิ่งเอาบูปะ จี้ ไปเบิ่งเอาบูปะ ไปเลยเลย ขับรถ แล้ว พอเพิ่นไปเหนือก่อน มาพี่น้อง ลูกกินแล้วแม่ก็อยากเนาะพี่น้องเนาะน้องดับเติม กินยังบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย มามากินนี่นำกัน แมงขี้ถูก็เบิดพี่น้องเอ้ย กินยากยากแล้วแบบนี้มันสิเบิดละ มีผักมันสุดใจเลย ไปเด็ดมันเก็บ เป็นต้นมา สามสี่หมัด แม่กินข้าวกันดูลูกเด้อ แม่กินข้าวกันเด้อทำเอ้ย อุ้มลูกเด้อ อันบอก ไปไป เออ ยานไปหมดเป็นยุงกัด กินอย่างเงี้ยน้องไม่ถูกเบิด บ่ได้ไปซื้อ เบิดเมื่อคืนนี่ฟรีนะฮะ มาเด้อมาเด้อ ปล่อยมันไปถึงก่อนนอนเด้อ พอกินก่อน กินข้าวให้ ข้าวด้วย ผักลวกมัน แต่ว่ามีไม่ถูกมันกินยาก จำเป็นนะพี่น้องกระเทือนแหละ ให้คนพักหน่อย นั่งลูก มาม่าบ่ อืม มันเป็นจังหวัดบ้าน ไปเทื่อนึง เผ็ด หยังฮะให้เล่นก่อน อย่าดื้อเด้อ เผ็ดนะ ผัดกินกับ ลาบปลาเป็นปลาปลา เอามา เอาก่อน เอาเบิด โอ้ย บ่เผ็ดบ่แซ่บ อืม หืมหืม ยังลูก อยากกินหมี่บ่ แม่ยังกินเด้อ พี่ดวงเพไหม มาพี่ เร็ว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  มาไว้ไว้ ไปเลยน้อง อืมอืมอืม เอามาก่อน กินแม่บ่ ลูกกินบ่ได้เด้อลูก ยังน้อยอยู่เด้อ มามีไหม หัวต้มนะ อืมแซ่บ แซ่บ แม่ก็แซ่บ เราเห็นสะเพงกินได้หยาบจังเนาะเกิดกินนี่ป้อนเขาได้แลน อืม บ่ใส่อ่ะ อ่ะ แม่ค่ะ กินค่ะอืมเก่งอะไร เก่งอืมเก่ง เด็กน้อยต้องแบบนี้เนาะเราต้องกินให้เห็นก่อนอยากนำ หัวนะลูกหัวนะหัวโดนนะ อืม แซ่บดิ อืม แซ่บไหมแซ่บไหม แซ่บเลยอ่ะอืมแซ่บไหนกินยังแซ่บเหรอ อืมแซ่บ อืม อืม หาแซ่บเลยอ่ะ อืมแซ่บเลย แม่ก็กินคือกัน อืมเด็กน้อยจังแบบนี้หน่อย อันว่า เว้นเขากิน โอ้เดียวยังบ่อยากไป พักหลาย บ่ไปลูกบ่ไปหมด งูสิกัดหมดสิกัด ไปลูกบ่ไป อืมแซ่บอีหลี อืมแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีลูก อืมแซ่บอีหลี แซ่บเลยลูก เห็นไหม นี่นี่แม่กินเนี่ย นี่ลูก อืมครับอืมมามา มามาแม่ แม่จะกินกันลูกอืมจังเลย จังเลย แม่จะกินนี่กันแซ่บ แซ่บ อืมแซ่บ แซ่บแบบกันไหมแม่ไปอาบน้ำแท้ๆแหละ อาบน้ำอุ่น อาบน้ำก็บ่นอนอีกแล้วนี่ ก็จะพัก คิดบ่ได้เลย บ่มี อ่ะพ่อแม่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วเพื่อนท่านเก่าอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นำน้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ หากเพิ่มคลิปสะแพงกับน้องกับเตอโดยที่บ่ขับ โฆษณานะพี่น้องถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใด ว่ายังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่จบบ่งาม ในคลิปนี้ กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงขอกราบสวัสดีบ๊ายบาย บ๊ายบายหัวทางนี้ทางนี้หัวพี่น้อง บ๊ายบายลูก บ๊ายบายบ่เมียว กินข้าวอะ